สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกๆท่าน ตอนแลงมื้อนี้เฮาก็ออกมาเลาะเบิ่งน้ำอยู่นา เพราะว่าฝนหากะตกเช้า ฝนตกเช้าประมาณ 15 นาที 30 นาทีนี่แหละ เฮาก็ออกมาเลาะเบิ่งน้ำอยู่นา ออกมาเลาะเบิ่งข้าว น้องซันวาก็ออกมานำกับอ้ายมาด
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะก่อนลูก จ้า ไป
โอ้ ผักขะแยงให้ปลูกวะ
เอาอยู่ค่ะ กลับมาก่อน อยู่บ้านนั่น น้องปลูกแล้วบ่ได้หดน้ำมันน่ะ มันเหี่ยวเบิดอ้าย ช่วงมันแดดกัน หัวปะ ดีจ้า แม่น งาม ตัดภาพไปตอนเฮาหว่านตอนแรก กับตัดภาพมาตอนนี้ เอ้า นก
ตอนน้ำท่วมเนี่ย
เออ คนละอย่างกันเลย เก่า ข้าวกอใหญ่แฮง งาม
ข้าวกอใหญ่มากเลย
ข้าวอีแม่อยู่ สปป. ลาวก็งามแฮงปีนี้ แต่ว่าน้ำมาท่วมสามเทื่อแล้ว
น้ำท่วม
น้ำท่วม น้ำตอนนี้ก็น้ำยังบ่ทันลงอยู่ น้ำท่วม ยังอยู่ในตีนบ้าน อยู่ทางเข้าบ้านอยู่ ทันลง
น้ำท่วมอีกแล้วสิครับ
น้ำท่วม นั่นน่ะ ข้าวงามแฮง ตอนเก็บผลผลิตแฮงคัก ข้าวน่ะ กว้างใหญ่ จ้า จ้า จ้าอี เอาคนมันก่อนนะ มันก็บ่ได้แห้งแล้วเนาะ ฝนตกมาเนาะ น้ำก็บ่ไหลซ้ำ
ได้ข้าวเขียวงามอีหลีเด้
แม่น แบบฝนตกละแดด ฝนตกละแดด มันก็ข้าวงามเลย อันไหนลูก
ใช่
โอ้ เห็นนก พุ้นน่ะลูก พุ้นน่ะ ข้างหน้าพุ้นน่ะ
ป๊าดโถ บรรยากาศดีนะครับพี่น้อง
แม่น ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงครึ่งกับ 6 โมง งาม
บรรยากาศดี
แม่น
มันมาเข้าเท่านี้งาม
นั่นแหละแถวนี้แหละโรงเรียนมันล่มลงเพราะว่าปีกายนี่มันกระปูมาใส่ข้างหน้าแม่นบ่อ้ายที่เฮาเอามาเอาปลาแล้วเฮาเด้อออกหั่นนะแม่นบ่อ้ายจำได้บ่
มันต้องสิได้ตัด
ที่เฮามาเก็บหอย
ตัดอีกตัดใบมันอีกเนี่ย
ตัดก็ต้องตัดประมาณพี่แล้วนี่
เออตัด
พี่แหละ
ก็ตัด ประมาณนั้นล่ะ
เพราะว่าตัด
ตัดตะขอบ
เออเพราะว่าตัดแต่ตำลายกันมันเป็นขอแล้วมันกลมแล้วนะอ้าย
เพราะว่ามันอย่างนี้
แล้วนี่ก็สิงหาหนากันยามันก็เขามันก็เริ่มมั่นแล้ว
มันเนี่ย มันสิล่มแล้วมันล่ม
แม่นปีกายนี่กันนั้นที่เฮาเอามาเก็บหอยมาเอาปลาหั่นนะ เฮายังเดอะเข้าไปทางในอีกเพราะว่ามันเดอะมาทางอันแคมข้างหน้าหั่นนะเวลาเฮาย่างไปเฮาจะเหยียบเอามันงามแฮงแล้วมันก็ล่ม เครื่องกลางบ่บันไดเลยล่ะอ้ายมันเครื่องกลางมันบ่บันไดดอก มีแต่แถวแคมมันนี่แหละมันงามแฮงโพดเห็นบ่ขนาดนี้ก็ยังอันแผะมาใส่ข้างหน้า
มันได้เสียงกวนหมูอยู่
จ๊ะเอ๋ ม่วนม่วนดีใจคักมันนี่
งามบ่ทุกไห้เนาะ
แม่น งามสุให้ จากปีกายนี่ให้นี่มีแต่หญ้าเด้ ปีนี้มีแต่ข้าว
ความแบบ มันดี
ผลดีแห้งปีนี้
นี่แหละจะข้าวให้อาเบะดึงนี่ก่อน
โอเค มา นี่ก็ไป ตอนนี้ไอ้มาดก็ไปเลาะเบิ่งน้ำ ทางข้างป่าอ้อย น้องผางกับน้องซันวาก็ถ่ายอยู่ กระแท่นา ดีจ้า น้องซันมาไปออกมาอะไรคะออกมาทุ่งนา พูดสิลูกน้องซันมาออกมาทุ่งนาค่ะ เอาพูดสิ ออกมาทุ่งนาค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลง เอามาเลาะเบิ่งให้เบิ่งหน้าออกมา เลาะส้มบรรยากาศยามมื้อแลงเก็บภาพให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกัน เอ้า ปลาตัวนี้เอ้าไอ้ปลาบางใหญ่นึง มันโดดออกจากนี่ปลา พูดน่ะ ดีจ้า ดีจ้า ປາຫຼາຍໆ ປີນີ້ນ້ອງຜາຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອອກມາໃສ່ເບັດຢູ່ທົ່ງນາເລີຍ. ໄອ້ປູກໜໍ່ໄມ້ຫວາ? ມະນາວມັນເຫີມໂພດເດ້. ມາດູນົກຊິຈ້າ. มีผักกะแยงไหม มาดู ดูสิ อะไรน่ะ ดูก่อน นั่นไง อะไรน่ะ นกเหรอ ซันวาอยากได้ไหม เอาไหม มีกับกาบด้วย มีกับกาบด้วย เอา ใครมา ใครมา เอา
เอากินตุ้ยเหรอ
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຖາມກິນນົມ. ເອີ ມັນຫຶ້ມ ມັນກໍເລີຍເນົ່າ. ເອີ กินไม่ได้นะ ກຳລັງມຶນ. ເອົາ ພໍ່ອຸ້ມໄງລູກ ໃຫ້ພໍ່ອຸ້ມ ໄປ.
จากก่อน จากก่อน ปั๊บโถ อุ้ม คนไหนเนี่ย
ຈ້າ ພໍ່ ໂອ້ຍ ອັນຍິ້ມຫວານແດ່ ຍິ້ມຫວານແດ່ ຍິ້ມຫວານແດ່.
ຫາເບັດມາໃສ່ ປີນີ້ໄດ້ໃສ່ເບັດໄດ້ເທື່ອຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ ປີນີ້ທັນໃສ່ເບັດຈັກເທື່ອເດ້.
ເພິ່ນໃສ່
ນ້ອງຢາກໃສ່ຢູ່ນ້ອງນະ.
ນ້ຳພໍດີ ແລ້ວກໍໃສ່ເບັດພໍດີ.
ແມ່ນ ໃສ່ເບັດພໍດີ ເຫັນບໍ່? ປ້າ ພຸ້ນອ້າຍ ຄອງມັນອອກປາແມ. ໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ປາດຸກ. ຄັນແມ່ນແລ້ວພໍດີອ້າຍ ໃສ່ເບັດກັ້ນຫັ້ນນະ. ອອກມາຍາມກາງຄືນຄັກເລີຍ. ດີນີ້ທັນໄດ້ໃສ່ຈັກເທື່ອ ປີກາຍນີ້ໃສ່ຢູ່ສອງເທື່ອໜຶ່ງສອງເທື່ອ ປີກາຍໄດ້ແຕ່ປາ ອັນ ປາຄໍ່ໂຕໃຫຍ່ໆ. ປີນີ້ທັນໃສ່ຈັກເທື່ອເລີຍ ໃສ່ແຕ່ເບັດອັນປ້ອມຢູ່ນາຍາເຕ້ຍ ບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່. ຢູ່ລາວເຂົາເຈົ້າເອີ້ນເບັດໃສ່ຢູ່ນາຍາເຕ້ຍນະ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນເບັດປ້ອມຄືນ້ອງບໍ່?
ເບັດທຳມະດານີ້ແຫຼະ ເບັດໃສ່ປາ.
ແຕ່ຖ້າວ່າເບັດເປັນເບັດຄັນສັ້ນນະ ເພິ່ນຈະເອີ້ນເບັດກະດໍ. ແມ່ນຢູ່ບ້ານນ້ອງນະ ເບັດຄັນຍາວແລະເບັດປ້ອມ.
มันขึ้นอยู่
เอ้า หน่อไม้อ้ายออกอีกแล้วตัวหั้นน่ะ เห็นบ่
เออ ไม้ฮวกนั่นน่ะ
มันนี่มันฟื้นแล้วนี่ เห็นบ่ มันออกหน่ออีกแล้วอ้าย นี่ มันออกอีกแล้วนี่ ปีหน้ามันก็แตกออกยอดใหญ่อีกแล้วเนี่ย เพราะว่าปีนี้มันยังยอดใหญ่อยู่เด้ หน่อไม้ฮวกอ้ายมาดลาวปลูกไว้ อันนี้หน่อไม้หยัง หน่อไม้ไร่วะ ไผ่เลี้ยงวะ อ๋อ มันขึ้นแล้วนี่
มันก็มันออกหน่อหักถิ่ม
อ๋อ เอ้า หมากพร้าวมันกำลังเป็นหมากตัวนี้
จับบ่
บ่ฮู้ว่ามันสิจับบ่ หมากพร้าวน้ำหอม หมากพร้าวนี่แซ่บๆ
จับอยู่ดอกเนาะ
พี่น้อง FC ว่าเป็นตาจับบ่
เอาเกลือมาใส่
แซ่บเด้หมากพร้าวอันนี้นะ หมากพร้าวน้ำหอมพุ้นน่ะ มันมีแฮงอันหลายคัก บ่ฮู้ว่ามันสิจับ มันสิใหญ่บ่ น้องผางมาปีแรกน้องผางก็ได้กินอยู่
เอาเกลือมาใส่
เอาเกลือมาใส่มันแซ่บเลยล่ะหมากพร้าวนะอ้าย
บ่ มัน
อยู่บ้านน้องนะ เขาเจ้าว่า เอิ้นว่ามันจับหลายนะ แบบมันบ่หล่นนะ
แม่น
กล้วยกำลังออก ออกแล้วก็มี
จากก่อน
มันนั่นกล้วยอยู่นี่มันนั่นออกแล้วมันเหี่ยวหน่อยเนาะ ช่วงหว่างไหนเนี่ยมันแดดแฮง หมากมันก็เลยบ่ตึง เครือนี่น่าจะตึงอยู่เครือนี่ จ๋า จ๋า เห็น นี่ตัวนี้เครือนี่ก็ออกเลยอ้ายนี่ เห็นบ่ มีแต่เครือกล้วย ปีกายนี่ได้กินหลายเครือเลย นี่นะ กำลังออก ใหญ่แฮง กับอยู่หน้าเถียง กลับบ้านดีกว่าติ ตัวนี้ใหญ่แฮงหน่อยเนาะ เพราะว่าต้นมันใหญ่เด้ นั่นนะ กล้วยน้ำว้า มันสมบูรณ์เด้ มันนั่น ออกตอนนั้น ช่วงฝนตกน่ะ มันบ่แดด มันบ่เหี่ยว เม็ดมันก็เลยตึงแฮง หมากมันก็เลยตึงแฮง เต้นๆ ว่าซั่นอ้าย
เต้น เต้น
ออกกำลังกาย
เดอะเดียงเดอะ เดอะเดียงแดง เดอะเดียงเดอะ เดียงเดอะ เดียง
ออกกำลังกายทำไงลูก เต้นแอโรบิกทำยังไง
นี่ นี่
อ้วนเขินได้หั่นน่ะ ออกกำลังกาย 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 ทำยังไงคะ เต้นอะไรบิ๊กลูก อันนี้เกิด
เมื่อกี้ปวมมีอยู่บ่แถวนี้
อยู่ข้างนั้น ข้างเขาหน้าเขามีอยู่สองตัว
ปลูกขึ้นหลายก็บ่นั่น บ่ต้นไผ่ซั่นดอก เขาบ่มักขึ้นปานใด แม่น ต้นยางนา ต้นบักม่วงครับ แก้วขมิ้น มาเบิ่งว่ามดขึ้นบ่ มดดำ มดดำเจาะยอดนะครับ มดดำเจาะยอด ทำให้เขาไม่โตนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลง พาลูกพาเมียมาเลาะเล่นทุ่งนายามมื้อแลง ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เป็นกำลังใจให้ครอบครัวไทยลาวเฮาเด้อครับ นี่ลูก น้ำใสดีเนาะ
แม่น มันค่อยปลาสิปลามันน้ำมันขุ่นกว่านี้อีก
แม่น
นี่น้ำใส
อ่ะ เอา
ไปกลับบ้านไป กินข้าวโพด
จ้าก่อน
จ้าก่อน
เอาบ่จ้า ไป ไปครับพี่น้อง ออกเดินทาง แต่ถ้ามันลม
แบบอากาศครึ้มๆ กล้วย นี่มันกล้วยสูงเนาะ
นี่กล้วยสูงครับ แล้วยังบ่น่าจะเตีย เก็บยังบ่ ไม่ต้องเสียดายครับ เอาหยัง
เอาบักนาว เก็บบักนาว
จ้าก่อน
จ้าก่อน จ้า ให้พ่ออุ้ม ให้พ่ออุ้มหนูไงลูก แม่ไปเก็บบักนาว แม่นเก็บบักนาว
อ่ะ จ้าก่อน
แม่ไปเก็บบักนาวก่อน
เอาอะไร
เอาจากสองสามหน่วย
เออ
เก็บไปถุงอันนี้ ป้าบักหุ่งแม่
เขากำลังสีงามเนาะ
แม่น ป้า หมากพริกไหม คือแดงเปื้ออยู่ <laughs> หมากพริกไหม เนาะ น่ะ แดงเปื้ออยู่ เขานี่หากระดำด้วยเนี่ย กำลังเขียวขึ้นหน้า เขาของยายเตี้ย นี่อันหน้านี่น้องหวางก็ได้ออกมาดำนำ มันหากระฟื้นผู้บาน ก้าที่เราได้มา มันเป็นก้าบั้ง บั้งแฮง ก้ากะเหลืองแฮง เก็บเอาบักนาวมือใส่ตำบักหุ่ง บักนาวมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ใหญ่ๆ น้ำลาย พอแล้ว เอาอยู่หกหน่วย เป็นหน่วยใหญ่ๆ เนาะ หมาเข้าไปว่ะ หมากพริกแม่อ้าย
เก็บอีกนะ
เดี๋ยวเอานี่ไปเทกไว้ก่อน งามคัก อันแดงๆ เอาเข้าไปใส่ตำบักหุ่งมันแซ่บเนาะ หมากพริกแบบนี้มันแซ่บได้ตำใส่นี่ เอาไปไหนเข้าห้องน้ำ อ๋อ พาเก็บเอาหมากพริก บ่ค่อยใส่ตำบักหุ่ง
ลูกเจ้ากินมันกับแจกผมเต็มปากเลย
พะ คือกินได้
โอ้
มักกินติ
ยาม เอาไม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาสั่น
โอ้
นี่ล่ะกินหมักตะกบติ
โอ้เพื่อน
บ่รู้
จากก่อน โอ้แม่
อ่ะพอแล้ว เก็บเอาบ่เบิดน่ะ เอาสิ
รักคุณ
ตามเสียงผมคือสิแซ่บคัก
นี่เสียไหม
กินพริกบ่ กินพริกบ่ <laughs> โอ้ยสันน่ะกินพริกบ่ กินบ่ เอาขึ้นเอาบ่
เตี้ย
บ่แม่นยาเตี้ยติ เสียงรถยาเตี้ยมันจะเสียงอัน แห้งกว่านี้ ยายแม่ไปเอาหมากมัน มะม่วงหาวมะนาว ก๊อกนี้เปิดได้ปะ เปิดล้างมือได้ปะ เมื่อนั้นย่าลาบเท่ามาแข่งอยู่นี่ลืมบอกให้ย่ามาเอาน้องเด้อน้องคิดบ่คิดพ่อว่ามาแข่งอยู่ไสมาแข่งอยู่ไสเข้าบ้าน
ตอนนี้เราก็เดินทางเข้าบ้านแล้วพี่น้อง ซันวาก็อยู่กับแม่เนาะ
ค่ะ น้องซันวา หิวควันไข่บ่หรือหิวอากาศควันอากาศ
นั่นน้ำฮ้อน
ตกมาแล้วเลยออกได้เนาะ
ว่านนี้แก้วตาก็มาเล่นนำนะครับ ว่านนี้ เอาไปเบิ่งคลิปของแก้วตานะครับ มันจะเอาลงยามใด๋ มันมาเล่นนำ ว่านคิดฮอดก็เลยมาเล่นนำมาเลย ไม่ได้พ้อกันเป็นปีนะครับ แก้วตา สาวแก้วตา แก้วตาขาเลาะ ฝากพี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปน้องเขาแหน่ รู้สึกว่ายอดวิวบ่ได้ก็ตกครับพี่น้อง บ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุใด ยอดวิวตกหลายเลย แก้วตาเรื่องแต่ก็ยังสู้นะครับ นี่จะเป็นลานเต้น เต้นแอโรบิกนะครับ นะ แผ่นดิน ถึงบ้านเขาแล้วนะครับ นี่จะเป็นวันที่ 12 นะครับ มันเริ่มตัดหญ้าแล้ว 12 สิงหา เดือนนี้เป็นเดือนแห่งวันแม่นะ จะไปเล่นบ้านเปียก ตอนนี้เขาก็ถึงบ้านแล้วนะครับ น้องซันวาจะไปไหนคะ สวัสดีค่ะ หนูจะไปอะไร
หนูจะไปเต้นแอโรบิก
โอ้ย คุณยายก็ไปเต้น
ทำไมรองเท้าหนูสวยมากเลย
รองเท้าสวยไหม
จะไปไหมคะ เออ ไป ไป
ไปบ่
อาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อน โอเคปะ
เอา ไปน้องซันวาไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดกันนะครับ เอาไปพบกันใหม่ EP หน้านะครับ ถึงบ้านแล้ว
ให้น้องขี่
สวัสดีจ้าก่อน
ขี่บ่ ถ้าน้องขี่ยายจะจ๋าก็ย่างเอา ย่างเอา
เอาไปพบกันใหม่ EP หน้าครับ บ๊ายบาย
ไปเดินๆ เอาปะให้น้องขี่